สนับสนุนโดย Artofgolf Design Your Game
What's the dilly? Uptown. Come on. Uh-huh.
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เบนซ์สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณพี่เบนซ์เนี่ยนะครับผมก็คือเป็นพนักงานที่ทำงานที่นี่ด้วยและเป็นคนไทยนะครับ แล้วก็ทำเกี่ยวกับก้านไม้ golf มาเป็นเวลาเกือบ 10 ปีเลย ยังไงเดี๋ยวให้พี่เบนซ์แนะนำตัวนิดนึงนะครับชื่ออะไรเอ่ย
ครับผมเบนซ์ครับ ซูซูกิซังครับเซกิเนะซัง
ทำตำแหน่งอะไรบ้างครับพี่เบนซ์
นี่คือเป็น หุ้นส่วนของเราครับหุ้นส่วนนะครับหุ้นส่วนครับ
อันนี้เป็นหุ้นส่วนใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเซกิเนะซังเนี่ยผมรู้จักอยู่แล้วก็คือเป็น
นี่ คือ ครับ หัวหน้า
หัวหน้าเป็นเหมือนกับเป็นหัวหน้าโรงงานที่นี่ เดี๋ยวให้พี่เบนซ์ถามเขาเป็นภาษาญี่ปุ่นนิดนึงว่าTrpx เนี่ย ทำมากี่ปีแล้วอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ ทำไมถึงทำ Trpx ขึ้นมาประมาณนี้
Trpx はさ、何年、今何年前ですか今
5年目。
5ปีแล้วครับ
5 ปีแล้ว
ครับ
แล้วทำไมถึงมาทำ
ทำได้5 ปี
Trpx กันเอ่ย
なんで Trpx 作ったのって
もっといいシャフトを作ろうと。
คือเราอยากทำก้านของ คุณภาพออกมา
โอเค วันนี้เนี่ยมาถึงโรงงานแล้วเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะรู้ที่สุดเลยก็คือวิธีการทำก้าน ผมเองเนี่ยเคยมาที่นี่หลายครั้งแล้วนะครับ แต่อย่างเนี้ยอยากจะดูแล้วการขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นเลย อันนี้คือห้องเก็บ
คาร์บอน ห้องเก็บ คาร์บอน
カーボンロール。
คาร์บอนโล
ครับ
ทำไมต้องเก็บไว้ในที่ที่มี
ตู้เย็น
ตู้เย็นอุณหภูมิเท่าไหร่ครับ -8.5 องศา
ไม่ ไมนัสนั่นนะแก
うん、うちは10度。
เนี่ยครับ -8 ใช่ครับ
ไมนัส ครับ
แล้วทำไมต้องเก็บไว้ในห้องเย็น
ติดลบ นั่นนี่冷たいのクーラー
カーボンがダメになっちゃうんで、冷たくして。
ถ้า暑いからไม่ดีครับต้องอยู่ในห้องเย็นตลอดเวลาไปม้วนอาจจะไม่ได้เพราะจะแห้งกรอบ
อ๋อนี่คือสำคัญที่สุด
ไม่สามารถไปม้วนได้ครับ
ก็เลยต้องเก็บไว้ในที่เย็นเลยอันนี้คือจุดเริ่มต้นเลย
ครับ ถูกต้องครับ ครับ
นะครับผมและที่สำคัญที่สุดนะครับอันนี้เรารู้เลยว่าคาร์บอนทั้งหมดของที่ Trpx ใช้มาจากอะไรเอ่ย
東レです。
มาจากโทเล่ครับโทเล่คือบริษัททำคาร์บอนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็น King of Carbon Fiber ในโลกเลยซึ่งอันนี้เนี่ยเราใช้วัสดุที่ดีที่สุดในโลกและวัสดุเดียวกับที่ใช้กับ Aerospace นะครับผม อันนี้ผมบอกได้เลยว่า คาร์บอนตัวนี้เนี่ยดีจริงๆขั้นตอนต่อไปต้องทำยังไงต่อถึงจะเป็นก้านไม้ golf ออกมาได้พี่เบนซ์
ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูวิธีการตัด
วิธีการตัดก่อน
เห็นไหมครับ
โอเค
เราไปดูวิธีการตัดกันต่อไปครับอันลำดับต่อไปครับผม
ได้ครับโอเค โอเคครับ หลังจากเมื่อกี้พี่เบนซ์บอกแล้วขั้นตอนต่อไปในการทำก้านต่อไปก็คือการเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่ยเครื่องนี้เขาเรียกว่าอะไร
เครื่องตัดครับตัดคาร์บอนนะครับเครื่องนี้
แล้วตอนนี้เดี๋ยวให้เซกิเนะอธิบายนิดนึงว่าทำไมถึงต้องใช้ เครื่องนี้ตัดแล้วทำไมถึงต้อง auto อย่างนี้ด้วยยังไงถามเซกิเนะนิดนึง
なんで今の機械使ったのって、機械、なんで今機械使ったじゃないですか。
うん。
なんで機械なのって。
なんで機械なの？うん、やっぱり機械の方が、正確に切れるから。
อ่า
うん。
ถ้าสมมติถ้าใช้เครื่องเนี่ย
อ่ะฮะ
มันจะได้ความเร็ว
時間も早いし。
ความเร็วหนึ่ง
หนึ่งเร็วสองน้ำหนัก
น้ำหนักเสถียร
เสถียรละเอียดกว่าใช้มือนะครับ
ละเอียด แสดงว่าพูดอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยใช้มือตัดเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
สมัยก่อนนะครับ
สมัยก่อนเลยกี่ปีแล้ว
ที่ยังไม่มีเครื่องสมัยก่อนก็คือหลายปีครับ
หลายปีแล้ว
บางบริษัทก็ยังใช้มืออยู่
ก็คือบริษัทที่เหมือนกับอาจจะไม่ได้คุณภาพมากก็ยังใช้มืออยู่แต่ถ้าบริษัทไหนได้คุณภาพแล้ว
จะช้า ใช่ครับ ครับ ต้องใช้เครื่องอย่างนี้แล้วครับ
ก็จะเอาเครื่องพวกนี้นะครับผมใช้เครื่องยี่ห้อนี้เนี่ย
ครับ ครับ
มาตัดนะครับผมตัดไปเลยว่าอ๋อแล้วก็จะออกมาเป็น
ตัดครับผม
pattern เลย
ครับผม
ขั้นตอนนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องตัดกี่ pattern เนี่ยโดยประมาณเนี่ยถึงจะเป็นก้านหนึ่ง
関根さん、シャフト1本はさ、何枚ぐらいですか？
うん。14枚前後。うん、14枚ぐらい。
ประมาณ14ใบครับ
ก็คือก้านหนึ่งก้านนะครับผมต้องใช้คาร์บอนอย่างเงี้ยประมาณถึง14แผ่นนะ
小さいのから大きいのまで。
แล้วก็มาม้วนนะครับมา roll กันอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็คือ14แผ่นถึงจะเป็น1ก้านได้
ใช่ครับอย่างน้อยครับขั้นตอนแรก
อันนี้คือขั้นตอนแรกเลย อย่างน้อย14แผ่นใช่ไหมอย่างน้อยที่สุด14แผ่นหรือมากกว่านั้น
14แผ่น ครับแล้วก็ใช่บางทีอาจจะเล็กใหญ่ยาวน้ำหนักเท่าไหร่ถ้าน้ำหนักมากก็ต้องใช้แผ่นเพิ่มมากขึ้น
อันนี้ผมถามพี่เบนซ์หน่อยหนึ่งก็คือผมได้ยินมาว่าคืออันนี้วิธีการทำเนี้ยคือหลายๆเจ้าเนี่ยก็ใช้คาร์บอนของโทเล่เหมือนกันแต่สิ่งที่แตกต่างเนี่ยก็คือวิธีการพันถูกต้องไหม
ครับ ครับ ใช่ครับนี่ครับนี่คือเคล็ดลับเลยครับ
อันนี้คือเคล็ดลับเลยใช่ไหม
เคล็ดลับครับเคล็ดลับ
คือจริงๆเนี่ยคาร์บอนก็คือมันเหมือนกันแหละ
คล้ายๆกันครับคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันอยู่ที่วัสดุเกรดไหน
ใช่ครับ
และที่สำคัญที่สุดก็คือใคร roll เก่งกว่ากันพันเก่งกว่ากัน
ไคโล ความเที่ยงของมือตรงไม่ตรงเห็นไหมครับ
โอเคแล้วอย่างนี้หลังจากขั้นตอนนี้เสร็จปุ๊บไปไหนต่อต้องทำยังไงต่อตูัดเสร็จแล้วเนี่ย
เราไปด การโรเลยดีกว่าครับ
ขั้นตอนต่อไปก็คือ roll ใช่ไหมพี่เบนซ์
ถูกครับถูกต้องครับ
โอเค นะครับอันนี้ก็มีพนักงาน roll อยู่เดี๋ยวให้เซกิเนะซังแนะนำนิดนึงว่า
ใช่ครับ
roll เนี่ยทำไมroll ยังไงแล้ววิธีการทำยังไงบ้าง
ตัวแล้วกันนะ
細く切ったカーボンシートを、マンドレルに巻きます。
เริ่มจากยังไง
เริ่มจากเล็กนะครับ
ไปใหญ่
ค่อยๆไปหา ทีละแผ่นทีละแผ่นทีละแผ่น เริ่มไปหาใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วมาถึงขั้นตอนสุดท้ายปุ๊บเราก็จะใช้อันเล็กช่วงปลาย
อ๋อฮะ ช่วงปลายก็คือตรงช่วงทิป
ช่วงครับ ครับตรงคลิปนะครับ
เมื่อกี้จะพูดว่าทิปถูกไหมฮะช่วงทิปกับบัตเนาะโอเค
ใช่ครับ แต่ก็ คือต้องใส่อีกหลายแผ่นเพราะช่วงนี้สำคัญมาก จะไม้จะตรงไม่ตรงเนี่ยครับเราใส่ทีละแผ่นทีละแผ่น
สำคัญเลยใช่ไหม
ครับตรงนี้
คืออันนี้ก็คือค่อยๆทำไปตาม pattern ที่วางไว้ใช่ไหมครับตามโมเหมือนเราจะมีโมเป็นก้านอยู่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเป็นแม่พิมพ์อยู่เมื่อกี้เห็นอยู่
ครับ
โอเคแล้วก็เนี่ยฮะ
และเหล็กที่ม้วนก็คือต้องทุกอันก็ไม่เหมือนกัน เหล็กด้านในทุกไซส์ทุกขนาดทุกยี่ห้อเหล็กข้างในก็ต้อง
โอ้โห
ไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกันด้วย
ใช่ครับ
แล้วถามเซกิเนะนิดนึงซิว่าปกติเนี่ยเซกิเนะเป็นคนดู pattern เองหรือคิด pattern เองไหมว่าสูตรต่าง
ใช่ครับ 関根さん自分で新金とか全部サンプル自分で考えてます。
うん、マンドレルの、設計からカーボンシートの設計まで
ๆ
私がやります。
ตั้งแต่เหล็กม้วนถึงตัวอย่างทุกอย่าง
ครับผม
เซกิเนี่ยเป็นคนคิดก่อนเป็นคนคิด
โอ้โห ก็หมายความว่าทุกอย่างเรียกว่าเป็นคนคิดเลยว่าสูตรไหน
ทุกอย่าง ในนี้ ครับ
ทำยังไงเหล็กม้วนแบบไหน นะครับผมจะตัด pattern แบบไหนจะ roll แบบไหน
ใช่ครับ
ก็คือต้องคนนี้เลย
ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้คนนี้เนี่ยวันนี้เราได้มาเจอเรียกว่าตัวพ่อในวงการ golf คนนี้เนี่ยคือเป็นคนทำเลยเป็นคนคิดนะฮะสูตรต่างๆ ม้วนเสร็จปุ๊บไปไงต่อ
เราจะพันเทปครับ
พันเทปพันเทปคืออะไรครับพี่เบนซ์
ครับ คือเทปนี่คือก่อนที่เราจะเข้าไปอบใช้อบเข้าก่อนเข้าเครื่องอบ300 องศา3 ชั่วโมงให้คาร์บอนแข็งตัว
โอ้โห อ๋อนี่เซกิเนะไปเอาอะไรมาให้เราดูครับ
นี่ครับเราจะ
อ๋อเซกิเนะอยู่ตรงกลางเลยครับ
ม้วนให้ดูครับ นี่ครับ คือเราม้วนเสร็จแล้วปุ๊บ
อ๋อ อันนี้ปุ๊บเป็นคาร์บอนอ๋อตอนแรกเมื่อกี้มันเป็นแผ่นๆอยู่อันนี้กลายเป็นกลมขึ้นมาแล้ว
ใช่ครับ ครับผม
อ๋อกลายเป็นเริ่มเป็นก้านไม้ golf แล้ว
ครับ
อ๋อครับผม
ใส่ ทำม้วนเทปก็เอาเทปมาเคลือบไว้
เอาเทปมาเคลือบไว้ทีนึง
ไม่ให้พอเข้าความร้อนปุ๊บให้มันทรงตัวอยู่กับที่ไม่ให้มันกระจุยกระจายออกไป
อ๋อ แป๊บนึงผมถามอย่างนี้นิดนึงพี่เบนซ์มันเหมือนกับว่ามันมีหลายแผ่นใช่ไหม
ว่า ใช่ครับ
มันมีอยู่14แผ่นอย่างน้อยเนี่ยคือต้องเอาเทปมาติดก่อนเพื่อให้มันไม่หลุดถูกไหมผมเข้าใจถูกไหมนี่คือแบบถามแบบไม่รู้เลยนะ
ครับครับ ต้องเทปพันไว้ใช่ครับใช่ครับ นั่นครับเพราะว่าพอเวลาเข้าเครื่องความร้อนเนี่ย
อ่าฮะ
ถ้าเราไม่ใส่เทปไว้เนี่ยมันก็จะหลุดกระจุยกระจายออกมา
อ๋อ อันนี้เข้าใจแล้วครับไม่ออกเทปก็เป็นเนี่ยลักษณะแบบก็เป็นแผ่นเนี่ยเนาะแล้วก็ติดเทปเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
หลังจากนั้นก็ต้องไปเอาไปอบต่อ
อบไปอบ3 ชั่วโมงครับ
3 ชั่วโมง
พออบเสร็จปุ๊บเราก็ ทีนี้เราจะเริ่มฝนแล้วครับ
จะเริ่มฝนแล้วอันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่พี่เบนซ์ทำตลอด
เราจะเริ่มฝน ใช่ครับ
อันนี้ก็หมายความว่าทุกก้าน ที่มาจากโรงงานนี้นะครับ Trpx ต้องผ่านมือ
ครับ ครับผม
พี่เบนซ์ทุกก้านถูกไหมปีหนึ่งในพี่เบนซ์มีก้านไม้
ครับผม
golf ผ่านมือไปหลายแสนก้านนะ
โอ้ หลายแสนก้านครับ
หลายแสนก้านโอ้โหสุดยอดมากครับพี่เบนซ์โอเคยังไงเดี๋ยวเราไปดูเครื่องอบกันต่อนะครับอันนี้
ครับผม ครับ
step by step ต่อไปเลยครับยังไงโอเคไปเลย
ครับผมครับดูสเต็ปครับมาเลยครับตรงนี้เลยครับนี่ครับ
ดูนิดนึงโอ้โห นี่คือเครื่องอบใช่ไหมครับเหมือนเตาปิ้งขนมปังเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม ใช่ครับผม
โอ้เดี๋ยวให้เชกิเน่เปิดไฟให้นิดนึงครับ อันนี้เราอยู่ในโรงงานนะบางทีแสงอาจจะมืดนิดนึงนะครับท่านผู้ชมแต่นี่คือวิธีทำก้านจริงๆเลยก็คือ
ครับผม
หลังจากเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ตอนแรกไปตัดก่อน
ครับ
เสร็จปุ๊บเอามาโล
โลครับ
เสร็จปุ๊บเอามาติดเทป
ติดเทปเสร็จปุ๊บ
ติดเทปเสร็จปุ๊บก็คือเอามา
เดี๋ยวเคลือบเทปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เคลือบเทปเรียบร้อยใช่ไหมฮะแล้วก็เอามาอบอีก 3 ชั่วโมงอันนี้อบเสร็จยังพี่เบนซ์
ครับ อบครับผม ยังครับ
อันนี้ยังไม่ได้อบใช่ไหมครับก็คืออบเหมือนเตาปิ้งขนมปังพูดง่ายๆเลยใช้ความ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ร้อนประมาณกี่องศา
130度。
แฮกซังสืออ่ะ130ครับโทษทีครับ
130 องศาครับแล้วใช้เวลากี่ชั่วโมงถามเขาหน่อย
นั่นสิครับ
3時間。
3 時間3 ชั่วโมงครับ
3 ชั่วโมง 130 องศานะครับผมแล้วก็ทุกอันเนี่ยใช้ความร้อนอันเดียวกันไหมหรือใช้เวลาอันเดียวไหม
ครับ 全部一緒に時間ちゃんと全部
全部一緒。
一緒
うん。
โอเคเหมือนกันครับ
เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
หลังจากนี้ทำอะไรต่อ
次は、
次
脱芯という作業にします。
あの
カーボンと、マンドレルを、別々にします。
พอ3 ชั่วโมงผ่านไปเรียบร้อยปุ๊บทีนี้เราจะเอาออกครับ เราจะเอาถอด ออกมาให้มันเป็นให้แยกออกกันแล้วครับให้แยกกันแล้ว
แล้วหลังจากนั้นไม่ทำอะไรต่อถอด
เราก็จะไปฝนแล้วครับ
อ๋อหลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของพี่เบนซ์แล้ว
ใช่แล้วครับ
โอเคยังไงเดี๋ยวเราไปเจาะลึกตรงพี่เบนซ์เลย
โอเคครับ
อันนี้ผมว่าทำมาเนี่ยตรงพี่เบนซ์เนี่ยสำคัญที่สุดนะ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะว่าจะได้คุณภาพหรือเปล่าแล้วก้านออกมา
ถูกต้องครับ
character จะเป็นยังไง ยังไงช่วงหน้าไปดูวิธีฝนเลยว่าการทำก้านพรีเมียมเนี่ยเขาทำยังไงนะครับแล้วฝนยังไงให้ได้ก้านที่มีคุณภาพอย่าง Trpx อย่างนี้เดี๋ยวตามไปชมกันครับผม